ดวงเดือนนี้ของคุณจะเป็นยังไง มาฟังคำทำนาย สิบสอง ราศีประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลย
ราศีมีน เรื่องงานมีความสำเร็จรออยู่ ขอแค่คุณตั้งใจและไม่ย่อท้อ การเงินดีขึ้นอย่างชัดเจน ความรัก คนโสดอาจมีคนเก่ากลับมา
ราศีกุมภา มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือเปลี่ยนงาน การเงินยังพอหมุนได้ ความรักค่อนข้างราบรื่น แต่ต้องรักษาความสม่ำเสมอ
ราศีมังกร งานเดินตามแผนดี แต่อาจเหนื่อยบ้าง การเงินมีรายได้หลายทาง ความรักต้องการการใส่ใจและเวลาให้กันมากขึ้น ราศีธนู โอกาสดีมาถึง อย่าปล่อยให้หลุดมือ งานเดินหน้า การเงินมีช่องทางใหม่ ความรักมีความหวังใหม่สำหรับคนโสด
ราศีพิจิก เป็นเดือนที่โดดเด่นเรื่องงาน ได้โชว์ฝีมือแบบเต็มที่ การเงินเริ่มฟื้นตัว ความรักกลับมาสดใสหลังจากความห่างเหิน
ราศีตุล มีเรื่องให้ตัดสินใจสำคัญในชีวิต งานและเงินเริ่มค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ความรักหากใช้ใจสื่อสารกันจะเข้าใจกันมากขึ้นเดิม ราศีกัน งานอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน แต่เป็นโอกาสที่ดี การเงินยังต้องรอบคอบ ความรักมีความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์
ราศีสิงห์ มีเกณฑ์เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีต่ออนาคต งานมีคนสนับสนุนเต็มที่ การเงินมั่นคงขึ้น ความรักมีความสุข คนโสดมีลุ้นความสัมพันธ์ใหม่
ราศีกรกฎ การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภแบบไม่คาดคิด แต่ต้องระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือย ความรักอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ่อย
ราศีเมถุน ระวังคำพูดและการตัดสินใจด่วนๆ งานมีความกดดัน แต่ถ้าใจเย็นจะผ่านได้ ความรักยังคงต้องใช้เหตุผลและความอดทน
ราศีพฤษภ จังหวะชีวิตเริ่มลงตัว มีโอกาสดีเรื่องการงานและการเงิน ให้เชื่อมั่นในตัวเอง ความรักมีคนเข้ามาทำให้หัวใจพองโต
ราศีเมษ เดือนนี้งานเยอะ งานก็เข้ามาพร้อมกัน ความพยายามของคุณจะเห็นผลชัด อย่าลืมแบ่งเวลาให้ตัวเองบ้าง ความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้น